คำเตือน วิดีโอนี้แนะนำให้รับชมเพื่อความสนุกและความบันเทิง เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรเล่นหรือทำตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผม ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราไป เล่นเกมที่ค่าย PG เหมือนเดิมครับ แล้วก็เป็นเกมที่ชื่อว่า เกมลิงสามตัวครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเราไปปรับเบ็ดกันก่อนเลยครับ ปรับไปที่ ยี่สิบเจ็ด บาทครับ อ่ะเงียบเลยครับ มาสิบสอง บาทครับ สิบแปด ครับ ปรับเป็นเทอร์โบครับ มา คูณสองครับ คูณสองไปครับ ได้มาหนึ่งร้อยสี่สิบครับ สามสิบหกครับ สิบห้าครับ มาอีกแล้วครับ คูณสองครับ ขอไหว้ขอไหว้ สวยครับ คูณสองไปครับ ได้มาสามร้อยสิบแปดครับ มามาอีกแล้วครับ รอบนี้ไม่ได้อะไรเลยครับ สิบสองครับ สิบห้าครับ ยี่สิบเจ็ดครับ มาอีกแล้วครับ รอบนี้คูณสามครับ มา หมุนซ้ำครับ เอาหยุดหยุดหยุดสวยครับ อ่ะคูณหกครับ รางวัลก้อนโตครับ ได้มา หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ครับ หมุนซ้ำอีกครับ เต็มจอเลยไหม น่าจะไม่แล้วครับ อ่ะได้วายมาครับ คูณหกไปครับ หนึ่งพันแล้วครับ สองพันครับ อ่ะได้มา สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ ครับ ก็เบ็ดเสร็จได้มา ห้าพันสี่ร้อยสามสิบหก ครับ กำไรทั้งหมด สี่พันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ครับ ก็ไปลองเล่นกันดูได้ครับสำหรับเกมเกมนี้ เว็บ ไอ เอ็ม ไอ ห้าห้าห้า ก็เป็นเว็บที่ผมเล่นประจำอยู่แล้วนะครับ เว็บนี้เนี่ยมีสล็อต มีค่ายสล็อตอะครับ ให้เราถึง สิบสี่ ค่ายครับ ก็เป็นค่ายชั้นนำทั้งนั้นนะครับ ที่สำคัญนะครับ เว็บเนี้ยไม่ต้องโยกเงินเข้าออกให้เสียเวลาเลยครับ และก็เว็บนี้นะครับ ฝากถอนแบบออโต้นะครับ ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ